สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสัมผัสสยองทุกท่านครับ ผมชื่อนินะครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์เมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว ขอบอกก่อนว่าผมไม่อยากชี้ชัดว่าเจอผีจะๆมากับตาตัวเอง แต่เอาเป็นว่าหลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วทุกท่านก็ลองตัดสินใจกันเอาเองนะครับ เรื่องมีอยู่ว่า ผมเป็นเชฟอยู่ในร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่ง มีสาขากระจายไปแต่ละอำเภอของจังหวัด คืนหนึ่งเพื่อนจากต่างสาขานัดกินหมูกระทะด้วยกันที่ร้านในตัวเมือง วันนั้นเป็นวันหยุดประมาณสี่โมงเย็น ผมขี่มอเตอร์ไซค์เข้าอำเภอเมือง จากห้องพักผมไปร้านหมูกระทะ ระยะทางเกือบสามสิบกิโลเมตร ไกลแค่ไหนก็ไปครับเพราะเป็นเพื่อนสนิท เพื่อนที่ว่านี้มีสามคน เป็นผู้หญิงสองคนชื่อจิ๋วกับน้ำ อีกคนเป็นผู้ชายชื่อไอ้ไข่ ซึ่งทุกคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ตอนที่ผมถึงร้านพวกเขาก็มานั่งก่อนแล้ว ย่างหมูเผากุ้งรอกำลังเหลืองเลย พอไอ้ไข่เห็นผมมามันก็สั่งเบียร์มาให้ผมหกขวดให้กินเป็นเพื่อนมัน เรานั่งกินหมูกระทะไปชิวๆ กินไปคุยกันไปหลังจากไม่ได้เจอกันเกือบสองเดือน แต่ละคนก็มีเรื่องเล่ามากมาย ทั้งเรื่องงานเรื่องปัญหาส่วนตัว ใครมีปัญหาเราก็ช่วยกันคิดหาทางออกให้ ใครเหนื่อยหรือท้อกับเรื่องงาน เราก็ให้กำลังใจ ผมว่านี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่นานๆได้เจอเพื่อน จะได้แชร์เรื่องราวให้กันฟัง ให้กำลังใจกัน จิ๋วพูดเรื่องย้ายหอพัก บอกว่าห้องที่อยู่ค่อนข้างมีปัญหาเยอะ ทั้งเรื่องน้ำเรื่องไฟหลังคารั่ว เจ้าของห้องพักก็ไม่เคยมาดูแลเลย อีกอย่างห้องข้างๆก็ไม่มีใครอยู่แล้ว เหลือแต่ห้องเธอคนเดียวรู้สึกไม่ปลอดภัย จะย้ายออกตอนสิ้นเดือนนี้แล้วล่ะ แล้วน้ำก็ถามว่า แล้วเรื่องนั้นล่ะยังเจออยู่หรือเปล่า จิ๋วทำหน้าตำหนิพูดว่า อย่าพูดถึงมันได้ไหมน้ำเดี๋ยวต้องกลับไปนอนที่ห้องคนเดียวนะ น้ำก็รีบขอโทษ ส่วนผมได้แต่สงสัยว่ามันเรื่องอะไรกันก็เลยถามดู ไอ้ไข่พูดว่า จะถามทำไมเล่าก็เขาบอกไม่อยากพูดถึงไง เดี๋ยวกูเล่าให้มึงฟังทีหลังเอง มันคือเรื่องอะไรพูดแล้วฟ้าจะผ่าหรือยังไงกัน ผมคิด แต่ถ้าไอ้ไข่จะเล่าให้ฟังทีหลังผมไม่อยากรู้แล้วก็ได้ เวลาผ่านไปเกือบสี่ทุ่มไม่เหลือหมูแม้แต่ชิ้นเดียวอยู่บนกระทะ เบียร์ก็หมดไปทั้งหกขวด ทุกคนนั่งนิ่งกินต่อไม่ไหว เราเลยเช็คบิลแล้วแยกย้ายกันกลับ ผมบ่นลอยๆไปว่า ขี้เกียจขี่รถกลับจังหวะไกลก็ไกลทางก็มืดด้วย ไอ้ไข่มันก็เลยพูดมาว่า จะไปยากอะไรมึงก็ไปนอนห้องจิ๋วแล้วให้จิ๋วไปนอนกับน้ำสิ ห้องของน้ำก็อยู่ไม่ไกลแค่นี้เอง ก็เข้าท่าผมคิด เสียดายไอ้ไข่มันอยู่กับแฟนไม่งั้นผมคงไปนอนห้องมันได้ แต่ตอนนั้นสีหน้าจิ๋วเหมือนอึดอัดเธอคงไม่สะดวกให้ผมไปนอนที่ห้อง ผมจึงบอกไปว่าไม่เป็นไรกลับเองได้ แต่น้ำก็พูดขึ้นมาก่อนว่า
แกนอนห้องจิ๋วนั่นแหละนี้ดึกดื่นมันอันตราย เดี๋ยวน้ำพาจิ๋วไปนอนด้วยเอง
จิ๋วยังดูคิดมากก่อนจะพูดว่า
ก็นอนได้นะแต่ห้องจิ๋ว
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วให้นี่มันไปนอนห้องแกนั่นแหละจิ๋ว ไอ้ไข่พูดแล้วพยักหน้าให้จิ๋วกับน้ำเหมือนเป็นสัญญาณที่เข้าใจได้ สามคนนี้มันมีอะไรกันผมคิด แต่จะให้นอนห้องจิ๋วก็ไม่มีปัญหา ดีซะอีกไม่ต้องเปลืองค่าโรงแรมค้างคืน จากนั้นจิ๋วก็บอกพิกัดห้องพร้อมกับให้กุญแจมาด้วย แล้วเราก็แยกกันตรงนั้น จิ๋วบอกว่าห้องพักอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียน ตั้งอยู่โดดๆเลย มันเป็นลักษณะห้องแถวสี่ห้อง ประตูห้องเป็นประตูม้วนมีป้ายที่เขียนว่าให้เช่าติดหน้าประตูห้องที่ว่างอยู่ ห้องของจิ๋วอยู่ริมสุดขวามือ ถ้าผ่านไปทางนั้นยังไงก็ต้องเห็น ผมเปิด จี พี เอส ปักหมุดโรงเรียนที่จิ๋วบอกก่อนเลย ระยะทางเกือบสิบกิโลเมตรไกลหน่อยแต่ยังใกล้กว่ากลับห้องพักของผมเอง จี พี เอส นำผมไปตามถนนเส้นหลัก ผมก็ขี่ไปเรื่อยๆ พอเลี้ยวเข้าไปในซอยทางก็มืดบ้างสว่างบ้าง ดึกดื่นเวลานั้นบ้านผู้คนที่อยู่ตามรายทางปิดไฟมืดสนิท แล้วไม่นานผมก็มาถึงโรงเรียนที่ว่า เลยโรงเรียนไปอีกไม่กี่ร้อยเมตรถึงทางโค้งก็พบห้องแถวอยู่ข้างทางมีสี่ห้อง มีป้ายเขียนว่าให้เช่าสีแดงเบ้อเร่อติดไว้ ลักษณะเหมือนห้องที่จิ๋วบอกเลย ส่วนพื้นรอบๆห้องมีแต่พงหญ้ารกดูไม่น่าอยู่ ผมถ่ายรูปห้องส่งไปในกลุ่มไลน์เพื่อน จิ๋วกับน้ำตอบกลับมาด้วยสติกเกอร์ยกนิ้วโป้ง แสดงว่าถูกแล้ว ผมขี่รถไปจอดหน้าห้องของจิ๋วที่อยู่ริมสุด สังเกตว่าห้องข้างๆอีกสามห้องว่างหมด ทันใดนั้นก็มีเสียงแตรรถดังขึ้นข้างหลัง ผมสะดุ้งหันไปมองที่ถนน รถกระบะคันหนึ่งวิ่งผ่านไปพร้อมกับกดแตรรถอีก เพื่ออะไรของเขาวะผมสงสัยในใจ ในตอนนั้นผมเห็นเงาตะคุ่มของศาลไม้ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อยู่อีกฟากของถนน ลักษณะเหมือนศาลเจ้าพ่อหรือเจ้าแม่อะไรสักอย่างที่เรามักเจอกันตามหมู่บ้านชนบท ผมถึงเข้าใจว่ารถกระบะคันนั้นคงบีบแตรให้ศาล ผมไม่อยากคิดอะไรไปมากกว่านี้ หันกลับมากำลังจะไขกุญแจประตูห้อง ก็เหลือไปเห็นพวงมาลัยลักษณะเหมือนที่เขาใช้บนบานศาลกล่าวห้อยอยู่ที่ก๊อกน้ำข้างห้องมีตั้งหลายพวง ซึ่งมันน่าแปลกว่าใครเอามาห้อยไว้ตรงนี้แทนที่จะไปห้อยที่ศาลที่อยู่ถนนอีกฟากหนึ่ง ในจังหวะนั้นไลน์ก็เด้งขึ้นมา พอดูแชทกลุ่มก็พบว่าไอ้ไข่มันส่งสติกเกอร์เป็นรูปผีมาให้ ส่งมาทำไมก็ไม่รู้แต่ผมไม่ตอบมัน จากนั้นก็ไขกุญแจห้องยกประตูม้วนขึ้นเสียงดังครืนเครืนจนน่าจะได้ยินไปสามบ้านเจ็ดบ้าน พอเข้าไปในห้องก็เปิดไฟจนสว่าง ดันประตูม้วนลงปิดแล้วคล้องแม่กุญแจไว้เรียบร้อย ห้องของจิ๋วมีห้องนอนข้างในอีกที มีพื้นที่โล่งและทางเดินแคบๆไปถึงห้องน้ำที่อยู่หลังห้อง ผมเดินไปล้างหน้าแปรงฟันทำธุระส่วนตัวเสร็จก็ปิดไฟแล้วเข้าห้องนอน ผมเช็คไลน์ก็เห็นข้อความของจิ๋วทักมาในแชทส่วนตัวว่า นอนหรือยังอย่าลืมไหว้พระก่อนนอนนะ ผมก็นอนไปคิดไปทำไมมันดูแปลกๆ แต่ก็คิดว่าจิ๋วคงเป็นห่วงคงไม่มีอะไรมากหรอก ผมนอนเล่นโทรศัพท์ไปได้สักพักก็สะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงประตูห้องน้ำปิดเอง พอนิ่งฟังก็ได้ยินเสียงเปิดปิดประตูห้องน้ำช้าๆลมพัดหรือเปล่าวะผมคิด ก่อนจะลุกออกจากห้องนอนแล้วเดินไปข้างหลังห้อง ในความมืดผมเห็นประตูห้องน้ำเปิดอาซา ก็คิดในใจว่าลมจะพัดได้ไงวะ ในเมื่อห้องน้ำมันอยู่ภายในห้องเช่าอีกทีหนึ่ง ผมเดินไปปิดประตูห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วกลับเข้าห้องนอน ความรู้สึกตอนนั้นคือผมเริ่มสังหรณ์ใจแปลกๆขึ้นมาแล้วล่ะ แต่บอกไม่ได้ว่าเพราะอะไร มันเป็นความรู้สึกว่าคืนนี้กูจะต้องเจออะไรแน่ๆผมพยายามไม่คิดมากเลิกเล่นโทรศัพท์ปิดไฟเข้านอนแต่ก็ยังนอนไม่หลับ ในความเงียบนอกจากเสียงแอร์เก่าที่ดังหึ่งๆผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินอยู่นอกห้อง ลักษณะเป็นเสียงเดินที่เหมือนกับเดินเท้าเปล่าบนพื้นกระเบื้อง ทีแรกผมก็ไม่แน่ใจ ฟังต่อไปเสียงมันก็ชัดเจนขึ้น เหมือนมีคนเดินวนไปวนมาอยู่จริงๆตอนนั้นผมขนลุกขึ้นมาทั้งตัวเลย ได้แต่นอนตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียงไม่กล้าขยับไปไหน ผีหลอกผีหลอกกูแล้วแน่ๆผมคิดในใจ แล้วก็นึกถึงที่จิ๋วบอกให้ไหว้พระก่อนนอน ไม่รอช้าผมพลิกตัวนอนหงายพนมมืออยู่บนเตียง สวดบทอรหังสัมมาไปจนจบ พอเสร็จแล้วผมก็เงียบฟังเสียงต่อ คราวนี้ไม่ได้ยินเสียงคนเดินอยู่นอกห้อง รู้สึกเบาใจขึ้นมาหน่อย ระหว่างที่ยังนอนไม่หลับ ผมคิดไปถึงตอนกินหมูกระทะ เรื่องที่จิ๋วไม่อยากพูดถึงคงเป็นเรื่องขนหัวลุกที่ผมกำลังเจออยู่แน่ๆว่าแล้วก็เคืองไอ้ไข่ที่หลอกมานอนห้องจิ๋ว คิดดูก็แล้วกันครับอีกฟากถนนมีศาลที่ตั้งหันหน้ามาตรงกับห้องนี้พอดี แถมหน้าห้องยังมีพวงมาลัยห้อยไว้อีกด้วย แบบนี้มันชัดซะยิ่งกว่าชัดซะอีกว่าห้องนี้ต้องมีประวัติอะไรแน่ ผมนอนตะแคงข้างหันหลังให้ประตูห้องคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย จังหวะนั้นก็ได้ยินเสียงเปิดประตูดังขึ้น มันค่อยๆเปิดช้าๆตอนนั้นผมขนลุกขึ้นมาทั้งตัวเลยครับ ประตูมันเปิดเองได้อย่างไงทั้งที่ล็อกกลอนแล้ว ผมได้แต่นอนนิ่งอยู่บนเตียง สักพักก็ได้กลิ่นหอมของดอกไม้เอียนๆปนกลิ่นธูปอบอวนอยู่ในห้อง กลิ่นอะไรวะหรือผมคิดไปเอง ผมถามตัวเองอยู่ในใจก่อนจะรวบรวมความกล้าค่อยๆพลิกตัวช้าๆกลับมามองที่ประตูห้องนอน แล้วภาพที่ผมเห็นคือประตูห้องนอนเปิดอยู่ ใจผมหายแวบเลยครับ ในห้องนอนมีแค่แสงไฟสลัวจากตัวเลขแสดงอุณหภูมิของแอร์สว่างอยู่ ผมเห็นร่างร่างหนึ่งเป็นเงาตะคุ่มของคนกำลังยืนมองผมอยู่ ร่างนั้นเป็นผู้หญิงสวมชุดไทยตัวสูงจนหัวเกือบติดเพดานห้อง เธอห่มสบายนุ่งผ้าซิ่น ผมยาวปิดหน้า ยาวลงมาถึงพื้นเลย ที่น่าสยองขวัญสุดๆคือ แขนทั้งสองข้างที่แนบชิดลำตัวของเธอนั้นยาวมาก มันยาวลงมาจนปลายนิ้วมือแทบจะแตะถึงพื้น ผมนอนชาค้างไปทั้งตัวจ้องมองร่างผู้หญิงคนนั้นด้วยความอึ้งสุดขีด ถามตัวเองในใจว่ากูเห็นจริงเหรอวะ มีคนยืนตรงนั้นจริงๆเหรอวะ แล้วเหมือนเธอจะรู้ความคิด ร่างผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเลื่อนเข้ามาใกล้ เหมือนเราซูมหน้าจอโทรศัพท์ยังไงอย่างนั้นเลย เธอเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นดอกไม้ปนกับกลิ่นธูป แล้วมาหยุดอยู่สักหนึ่งช่วงแขนนี่แหละ เธอค่อยๆโน้มตัวลงมาหา ยื่นหน้าลงมาเหมือนตั้งใจจะให้ผมเห็นหน้าเธอ พอยื่นหน้าลงมาใกล้เส้นผมของเธอก็ยาวลงมากองอยู่ที่หน้าอก วินาทีนั้นหัวใจผมเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก ตัวผมแข็งทื่อเหมือนคนถูกผีอำ แต่ในใจมันกลัวแทบบ้าและอึดอัดเอามากๆผมพยายามรวบรวมสติและเรี่ยวแรงทั้งหมดให้กลับคืนมา ในตอนที่หน้าของผู้หญิงคนนั้นโน้มลงมาจนเผยให้เห็นใบหน้าที่ขาวซีดไม่มีดวงตาไม่มีจมูกไม่มีปาก ใบหน้ามันเรียบไปหมด ผมถึงกับช็อกไปวูบหนึ่งก่อนจะได้สติแล้วฮึดขึ้นตะโกนเสียงดัง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตะโกนออกมาจริงๆหรือเปล่า ผมตะโกนว่าอย่ามายุ่งกับกู แล้วใช้มือตบไปที่ใบหน้าของเธอ จากนั้นเธอก็หายวับไปกับตาเหลือแค่ควันจางๆลอยอบอวนอยู่ในห้องก่อนจะจางหายไป ผมนอนหอบหายใจเหงื่อชุ่มแผ่นหลัง อาการเหมือนคนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย หรือมันจะเป็นความจริงกันแน่ผมก็แยกไม่ออก พอถึงตอนเช้าผมก็รีบออกจากห้อง ล็อกประตูเรียบร้อยเอากุญแจไปคืนจิ๋วที่ห้องของน้ำสองสาวไม่ได้ถามว่าเจอมาหรือเปล่า ผมเองก็ไม่เล่าให้ฟังดีกว่า กลัวจิ๋วจะไม่กล้ากลับไปนอนที่ห้องของตัวเอง จากนั้นผมก็ไปที่ห้องพักของไอ้ไข่ ตั้งใจจะไปเอาเรื่องมันสักหน่อย แล้วก็เหมือนกับที่ผมคิดเลย ห้องของจิ๋วมีประวัติจริงๆไอ้ไข่เล่าว่าสักห้าปีก่อนที่บริเวณนั้นเป็นพื้นที่โล่ง มีศาลเจ้าแม่ตั้งอยู่ ซึ่งมันไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าแม่นั้นเป็นใคร รู้แต่ชาวบ้านเขาเรียกเจ้าแม่ ทีนี้โค้งตรงนั้นเกิดอุบัติเหตุรถชนกันบ่อย บ่อยจนน่าแปลกใจ ผู้ใหญ่บ้านก็ไปเชิญหมอผีมาดูว่าเป็นเพราะอะไร ทางหมอผีได้ทำพิธีสื่อสารกับวิญญาณเจ้าแม่ แล้วก็ได้รู้ว่าท่านไม่พอใจที่เคยมีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนศาลจนพังเสียหายแล้วหนีไปโดยไม่กลับมาซ่อมแซมให้ นับตั้งแต่นั้นมา ใครขี่รถเฉียดเข้าไปใกล้ศาล ท่านก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ หนักบ้างเบาบ้างแต่ไม่เคยมีใครตาย พอรู้อย่างนั้นชาวบ้านโดยการนำของหมอผีก็ทำพิธีย้ายศาลข้ามมาตั้งอีกฝั่งหนึ่งของถนน ก็ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่โค้งนั้นอีก ส่วนพื้นที่ตรงนั้น ไม่นานก็มีคนมาซื้อที่ทำเป็นห้องเช่า แต่ไม่มีใครเช่าได้เกินสามเดือนมีอันต้องย้ายออกหมด พวกเขาบอกว่าเห็นเจ้าแม่วนเวียนอยู่แถวห้องพัก คนที่ศรัทธาเจ้าแม่จึงเอาพวงมาลัยไปห้อยไว้ตรงข้างห้องของจิ๋ว ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของศาลเพื่อหวังจะได้โชคลาภนั่นเอง ส่วนจิ๋วก็เคยเจอดีเหมือนกัน ประกอบกับห้องพักก็มีปัญหาอะไรสักอย่าง เธอก็เลยคิดจะย้ายออกไปเช่าที่อื่นแทน หลังจากนั้นไม่ถึงสามวัน อยู่ๆมือผมก็ปวดและบวมขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ ลักษณะเหมือนถูกผึ้งต่อย ไปหาหมอแล้วก็ยังไม่หาย จนไอ้ไข่ต้องให้ผมไปขอขมาที่ศาลเจ้าแม่ เพราะคิดว่าท่านคงไม่พอใจที่คืนนั้นผมตบหน้าท่าน ผมจึงนำดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมากับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความไม่ตั้งใจ แล้วอีกไม่ถึงสัปดาห์หลังจากนั้นมือผมก็หายปวดกลับมาเป็นปกติจริงๆเรื่องแบบนี้ถ้าไม่เจอกับตัวเอง ก็คงไม่มีใครเชื่อจริงๆใช่ไหมครับ
หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า
สัมผัสสยอง